The Great Chinese New Year 2026 ตรุษจีนปีนี้นะครับเบนซ์เคของเรานะครับขอมอบอั่งเปาสุดพิเศษนะครับซื้อรถเบนซ์ทุกรุ่นทุกคันวันนี้นะครับรับฟรีประกันภัยชั้นที่ 1 1 ปีนะครับห้ามพลาดโอกาสพิเศษดีๆแบบนี้วันนี้นะครับถึง 22 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถเข้าไปรับชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ www.benzk.com นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกแบบจุใจกว่า 200 คันเลยนะครับตรุษจีนนี้มีรถสวยๆใช้กันหรือยังครับถ้ายังไม่มีนะครับมากันเลยนะครับกับคันนี้นะครับลูกค้าต้องชอบกันแน่นอนมาพร้อมด้วยรถซีดาน E-Class เครื่องยนต์ดีเซลโฉม facelift ตัวสุดท้ายปีใหม่ไมล์น้อยกับราคาเพียงแค่ 2,290,000 บาทนะครับ Mercedes-Benz E220d AMG Sport นะครับรถคันนี้ปี 2022 เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 42,000 กิโลเท่านั้นเอง ยังมี Extra Warranty นะครับของศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับถึงเดือน 4 ปี 2027 นะครับคันนี้แน่นอนมาพร้อมด้วยสีเทาสุดหรูเลยเป็น Graphite Grey part ชุดแต่งรอบคันเป็น AMG แบบสปอร์ตนะครับกระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille ระบบไฟหน้าทุกอย่างเป็น LED High Performance นะครับล้อลายนี้จะให้ความสวยงามนะให้ไซส์ถึงขนาด 19 เลยนะครับเป็นล้อของ AMG นะครับเป็นรถไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกว้างขวางนะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารนะครับมาพร้อมด้วยเบาะหนังสีดำนะครับหน้าจอทุกอย่างนะครับเป็นระบบ touch screen ทั้งหมดแล้วนะครับชุดคอนโซลตรงกลางนะครับจะเป็นแบบ piano black หมดแล้วนะครับเบาะทุกอย่างมาพร้อมด้วยเบาะ memory สามารถบันทึกตำแหน่งผู้ขับขี่คนนั่งได้ 3 ตำแหน่งนะครับด้านท้ายนะครับโฉม facelift นะครับก็เปลี่ยนแปลงดีไซน์ไฟท้ายและให้ความสปอร์ตมากขึ้นฝาท้ายทุกอย่างเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ hands-free นะครับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับก็กว้างขวางเลยนะครับกระเป๋าเดินทาง 3 ใบใส่ได้แบบสบายๆเลยนะครับภายในห้องโดยสารของ E-Class คือจุดเด่นคือความกว้าง แล้วความหรูหราผสมด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับตัวหน้าจอทุกอย่างเป็นระบบ touch screen ทั้งหมดแล้วนะครับไฟ Ambient Light เปลี่ยนได้ 64 โทนสีมีแอปพลิเคชัน Apple CarPlay Android Auto เดินทางไปไหนก็สะดวกสบายด้วยแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ Google Map ต่างๆ ก็จะออกที่หน้าจอตัวนี้เลย หน้าจอเรือนไมล์ทุกอย่างเป็นดิจิตอลทั้งหมดสามารถปรับเปลี่ยน display ได้พวงมาลัย multifunction ดีไซน์ใหม่นี่ครับเป็นระบบ touch screen สีดำสุดหรูนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยตรงนี้เป็นแบบหุ้มหนังด้วยให้ความนุ่มนวลนะครับกระชับมือมากนะครับแน่นอนครับของเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 นะครับให้กำลังแรงม้าที่ 194 แรงม้านะครับและสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ได้นะครับชอบประหยัดก็โหมด Eco ครับขับแบบ Standard ก็ Comfort แต่ถ้าชอบอัตราการเร่งดีก็ใส่โหมดสปอร์ตได้เลยนะครับมีระบบ Adaptive Parking Pilot มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือระบบถอยจอดอัตโนมัตินั่นเองม่านข้างม่านหลังมีมาให้แบบครบครันเลยนะครับปีใหม่ไมล์น้อยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกับ Mercedes-Benz E220d AMG Sport คันนี้นะครับตัวรถคันนี้ปี 2022 วิ่งเพียง 42,000 กิโลเท่านั้นเอง warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับยังมีถึงเดือน 4 ปี 2027 กับราคาพิเศษเพียงแค่ 2,290,000 บาทเท่านั้นเองนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดรถสวยๆ คันนี้นะครับ สแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย หรือสนใจรถคันอื่นทางเบนซ์เคของเราสามารถเข้าไปรับชมที่ช่องไลน์ของเราที่ www.benzk.com นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า 200 คันเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ